ครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมอยู่ที่ร้านเจ๊ต่ายนะครับ แต่เจ๊ต่ายไม่อยู่ เจอเจ๊อ้อยนะครับ ก็ยังเหมือนเดิมลุยทุกอย่างอยู่คนเดียวนะครับ ถามเจ๊อ้อยนะครับ มีป้าข้างล่างฝากมือเรียกผม เจ๊อ้อยบอกป้าลุงแกหาหอยนางรมลูก ป้าฝากมือผมก็ตามลงไปดูนะ ป้าลุงบอกนะหอยนางรมลูก แล้ววันนี้ป้านะครับมีอยู่หนึ่งชุดหนึ่ง 50 บาท ผมบอกจัดไปป้าลุง อ่ะซื้อเลยชุดนี้นะครับ ป้าลุงก็เดินมาบอกเอ้ยป้าจะได้กลับบ้านสักทีลูก ผมนะครับจะให้เจ๊อ้อยนะครับยำหอยนางรมป้าลุงนะครับ แบบนี้เจ๊อ้อยบอกยำสูตรพิเศษไปเลย มีผักกระเฉดมีตีนไก่ แล้วผมถามเจ๊อ้อยนี่ใครเนี่ย เจ๊อ้อยบอกไอ้ดำลูก โอ้ยเจ๊เป็นคนรักแมวเนาะ เจ๊ก็ไปล้างหอยนางรมซะตรงแมว <laughs> ไอ้ดำวิ่งสปีดหนีไปแล้วนะ อ่ะกลับมาตรงนี้แมววิ่งเตลิดหนีไปแล้วนะ ก็มาลวกนะครับผักกระเฉดสูตรใหม่นะ เจ๊บอกไม่ต้องกระถินลูก มันธรรมดาไป ใส่ตีนไก่ไปด้วย มันมานั่งเราห้อยเงาอยู่ตรงนี้นะครับ โอ้ยน่ารักนะครับ อ่ะเจ๊ก็ลวกเสร็จแบบนี้มาแล้วนะครับ แล้วมาดูน้ำยำเจ๊นะครับ นี่น้ำพริกเกลือสูตรพิเศษ ตักกระฉอกไป 2 ช้อนนะครับ แบบนี้แล้วเจ๊ใส่ชูรส 2 ช้อนไปเลยแซ่บลูก โอ้ยเจ๊อ้อยขนาดนั้นเลยเหรอ พริกป่นอีก 1 ช้อนนะครับ น้ำปลาร้าอีก 1 ทัพพีแบบนี้นะครับ แล้วก็มาใส่ผักชีฝรั่งลงไปนะครับ บอกนะครับยำระยองบ้านเราต้องมีนะครับใบสะระแหน่นะครับ กระฉอกลงไปแล้วเจ๊เขย่าเหมือนเขย่าละไฮโล เจ๊โยนมาผมไปรับฝั่งตรงข้าม เจ๊บอกไม่เอาไอ้บ้ามาใกล้ๆ เดี๋ยวเจ๊โยนไปก็ไม่ได้กินพอดีอ่ะ มาใส่ตรงนี้นะครับ ใกล้ๆต่อไปเจ๊บอกขอใส่น้ำยำเด็กไปด้วยนะครับ นี่เป็นน้ำยำหวานๆตัดรสแบบนี้นะครับ ตักใส่ชามตัดกลับมาแบบละครไทยนะครับ เจ๊ต่ายเดินข้ามมาเหมือนแคทวอล์กนะ โอ้ยวันนี้เจ๊มาเบนเลย เจ๊บอกไปถึงไหน ผมบอกว่าเสร็จไปหมดแล้วไง เจ๊ปรุงน้ำพริกเกลือแล้วกันกระฉอกน้ำปลาไป 1 ช้อนนะครับ เจ๊ต่ายก็ชิมน้ำพริกเกลือ เจ๊ต่ายบอกโอ้ยแซ่บนะครับ ถามเจ๊ต่ายอุปกรณ์ในถังคืออะไร เจ๊บอกอุปกรณ์นั่งกินเบียร์เจ๊เอง โอ้ยมันสุดยอดอยู่ในมือผมแล้วนะครับยำหอยนางรมนะครับ ฝีมือเจ๊อ้อย เรามาชิมน้ำยำงาบเข้าไปแบบนี้ โอ้ยอร่อยเปรี้ยวตาเขชูรสขึ้นมาเลย มาหอยนางรมแบบนี้สดๆงาบแบบนี้ โอ้โหมันเด็ดจริงๆครับนี่